สวัสดีครับ อยู่กับบอมอีกแล้วนะครับ นิสสันอุบลราชธานีครับ วันนี้บอมอยู่กับ Nissan Navara นะครับ เป็น cab 2 ประตูนะครับ รุ่นปี 2023 ซึ่งตอนนี้ที่โชว์รูมของเราเนี่ยเหลืออยู่ 2 คันนะครับ ก็คือสีบรอนซ์เงินและก็สีขาว ตัวนี้เป็นปี ที่แล้วนะครับ เป็นรถตัวก่อน Minor Change 2024 นะ แต่ว่าเป็นรถใหม่นะครับ มีแคมเปญพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ คันตรงหน้าของเรานะครับ เป็น Nissan Navara นะครับ 2 ประตูนะครับผม เป็นตัว model year 2023 นะครับ ตอนนี้ Navara เนี่ยเขาเปลี่ยน model year เป็น 2024 เรียบร้อยนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นเดิมนะครับ ข้อดีของรุ่นเดิมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือแคมเปญนะครับ ต้องดีกว่ารุ่นใหม่แน่นอนเนาะ เผื่อคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ สนใจรถแคมเปญดีๆนะครับ ก็มาดู Navara MY 2023 ได้นะ คันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2024 กับ 2023 เนี่ย ภายนอกตัวรถเขาไม่ต่างกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันทุกอย่างนะครับ จะต่างอยู่แค่หัวใจหลักๆก็คือ 2 อย่างนะครับ 2 อย่างที่ต่างไปก็คือ 1 เครื่องยนต์ 2023 เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซี นะฮะ เดี๋ยวพาดูสเปคเครื่องยนต์นะ 2,500 ซีซีครับ ในส่วนของตัวแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะ เป็นยูโร 4 แต่ MY 2024 เขาจะใช้เครื่องยนต์ 2,300 ซีซี 160 แรงม้า แต่ตัวเครื่องผ่านมาตรฐานยูโร 5 พละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยไม่ค่อยต่างกันนะครับ เครื่อง 2,563 แรงกับเครื่อง 2,360 แรง และสิ่งที่ต่างกันน่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์และก็คือคอนโซลภายในนะ Navara 2023 เนี่ยยังเป็นคอนโซลแบบเดิม นะครับ คอนโซลแบบเดิมนี่ได้คอนโซลแบบนี้ เดี๋ยวพาดูนะครับ เป็นตัวนี้แต่ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิมนะ แต่ 2023 เนี่ยจะได้จอเห็นไหมฮะ มีจอตัวนี้ให้ ปี 2024 เนี่ยเป็นเครื่องเสียง 2 ดินนะ ไม่มีจอนะ บอดี้ตัวถังเหมือนเดิมครับ สเปคพื้นฐานตัวรถเหมือนเดิมทุกอย่าง แคปเปิดได้ครับ ทุกอย่างคล้ายเดิมเลย ต่างแค่เครื่อง กับคอนโซลรถ ประมาณนี้ครับ ราคา MY 2023 นะครับ จะอยู่ที่ 659,000 MY 24 เนี่ยจะแพงกว่า 10,000 นะ จะราคา 669,000 บาท สีบรอนซ์เงินกับสีขาวราคาเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีค่าสี คุณลูกค้าดาว 20% แทบไม่ต้องใช้เงินเลยนะ เพราะเรามีส่วนลดมาซับดาวให้ ค่างวดก็อยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 กว่าบาท ถุงลมนิรภัย 3 ใบนะครับ ตัวนี้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ ล้อเขาจะเป็นล้อกระทะนะ ของ navara แต่ว่าได้ล้อใหญ่นะ เบอร์ยางเขาเนี่ยก็คือ 205 R16 นะ โค้ดตัว C ด้านหลังก็คือเป็นล้อกระทะนะ ล้อบรรทุก กระบะด้านหลังก็กว้างนะครับสำหรับ navara นะ ตัวถังใหญ่แล้วก็ฝาท้ายเขาเนี่ยมีตัวนี้คล้ายๆ roll bar เนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้ ที่ไม่เหมือนใคร ประมาณนี้ครับสนใจรถนิสสันทุกรุ่นนะ ติดต่อบอมได้นะครับ หรือท่านไหนที่หา navara เครื่อง 2,500 นะ เครื่องเดิม เพราะว่าเขาไม่มีผลิตจำหน่ายแล้วนะครับ ศูนย์นิสสันอุบลนะครับ วันนี้ยังเหลืออยู่ 2 คัน สีขาว 1 คัน แล้วก็สีบรอนซ์เงินคันนี้ 1 คันนะ สนใจติดต่อแคมเปญกับบอมได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ